ก็โอฮาอิลาชัยสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม
BlueArchive。
DoYumMySTar นะครับ และตอนนี้ก็อยู่เกมที่ชื่อว่า BlueArchive นะครับ เพราะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาดู patch น้องนมกล่องนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เป็นวันที่ 28 นะครับผมก็ที่จริงมันควรจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมก็เขาเพิ่งมา อัปเดตได้วันนี้นะครับผมก็ไปดูกันเลยว่าข้างใน patch จะมีอะไรนะครับผม เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เลยนะสดๆจะบอกเพิ่งอัปเดตไปเลย อัปเดตไปเมื่อเช้านะครับผมอ่ะ <laughs> อ้ายปิดเซิร์ฟท่านผู้ชม เดี๋ยวนะนี่มันวันที่ 27อ๋อก็วันที่ 27ผมน่าจะหลอนแล้วแหละเมื่อวานมันวันที่ 26นี่หว่า <laughs> โอเค ก็นั่นแหละครับผมก็เมื่อวานมันเซิร์ฟล่มเนาะล่มไปแป๊บหนึ่งช่วงประมาณดึกๆนะ ก็ นั่นแหละ บ้านเขาก็น่าจะอัปเดต ช่วงเวลานั้นละมั้งครับโอเค ก็งั้นเดี๋ยวรอเซิร์ฟเวอร์เปิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับผมป่ะ
ณเพจ BlueArchive ไทยแลนด์ ก็เราจะมาดูเพจของ BlueArchive กันบ้างนะครับว่าเขาลงอะไรกันบ้างนะครับผมนี่อารุนี่นะเอ๊ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่โพสต์ผมนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ ก็ตอนนี้เซิร์ฟก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่ฮะก็เหมือนจะมีระบบ กระดานใหม่นะครับผมเป็นกระดาน ภารกิจอันใหม่นะครับผมได้น้องหัวชมพูแล้วก็ได้เพชรเหมือนกันนะครับผมได้ 1,200นะครับผมแล้วก็ หน้า login ยังเหมือนเดิมเนาะโอเคนะโอเคก็ ส่วนแรกที่เราจะไปดูเลยก็คือกาชานั่นเองนี่ไง นี่ไงน้องนมกล่อง น้อง Natsu ครับผมอุ้ย น่ารักมากอยากได้นี่ไง นี่ไงระบบเฟอร์นิเจอร์ active กับตัวละครฮะระบบใหม่เข้านะครับผมอุ้ย นี่โหน่ารักโหท่านผู้ชมผมอยากได้น้อง Natsu เลยว่ะเมื่อกี้น้อง Natsu ทำแบบ หน้าตาแบบอารมณ์เหมือนไม่สบอารมณ์อ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะดูยิ้มแบบ <laughs> แล้วก็ ว่าไงเนาะอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบโอ้น่ารักมากเลยอ่ะโอ้น้อง Natsu อ่ะอยากกดอ่ะ แต่น้องมิคุก็เป็น limited นะงั้นก็ไปดูระบบอาวุธกันเลยนะครับว่าระบบเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย ก็ทางด้านระบบอาวุธไหนดูซิ
固有物をできるようにこ
โอ้นี่ไงระบบอาวุธใหม่นะผมโอ้โหมาเป็นอาวุธ
れでこでこい
แบบนี้เลยนะครับผม <laughs> โอ้นี่ไงโมซินนะฮะโมซินหรือคาไม่รู้ฮะแต่ก็ประเภทเดียวกันแหละนี่ไงจริงด้วยฮะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าตัวละครต้อง5ดาวขึ้นไปนะครับผมถึงจะขึ้นอาวุธระบบอาวุธได้นะครับผมก็นี่ฮะ โอ้ เหมือนจะมี skill ด้วยฮะ skill ของอาวุธแล้วก็อัปเกรดนี่ไง เนี่ยจริงๆด้วย แล้วผมก็มันมีด่านฟาร์มมาใหม่นะเนาะ ก็งั้นก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูเลยกันว่าด่านฟาร์มเป็นยังไงปะ นี่ครับด่านฟาร์มจะอยู่อันล่างฮะก็เนี่ยเข้าไปเลยนะแล้วก็กดไปเลยเนี่ยโอ้
それぞれの学園との交流会を一本開
ผมไม่รู้ว่าผมต้องเล่นอันไหนอ่ะแต่ผมเล่นอันแรกก่อนเลยแล้วกัน โอ้มีเพชรด้วยแฮะโอ้โห นี่ไงสู้กับตัวละครเลยฮะ ยากเลยฮะทีนี้ถ้าเป็นระดับที่สูงๆน่าจะยาก ก็ไหนลองไปเล่นกันดูซิว่าเป็นยังไงโอ้ ด่านแรกก็เริ่มที่เลเวล45เลยฮะโอ้โห จัดเลยเหมือนจะมีอาซึสะ กระสุนเหลืองแนวผมป่ะเดี๋ยวเราจัดกระสุนเหลืองแล้วกันกระสุนเหลืองก่อน มันมีกระสุนแดง หนึ่งตัวไม่ใช่สิโล่แดงโอเคได้ทีมแล้วนะผมก็เอาน้องสเปรย์ไปเนี่ยแหละ <laughs> เอาน้องปืนกลหนักสีสเปรย์ไปนะผมเพราะน้องเป็น เทพเจ้า PVE ยังไงล่ะนี่มาดูกันเทพเจ้า PVE เป้าเดี่ยวนะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้อง damage จะขนาดไหนกันเชียว นะผมปั้นน้องขึ้น5ดาวได้แล้วนะน้องสีสเปรย์เพราะน้องสีสเปรย์เป็น เขาเรียกว่าอะไรของชิ้นส่วนแจกฟรีฮะก็คือนางมีแจกฟรีอยู่แล้วนะครับผมเวลาลงบอสนี่ไงน้องสีสเปรย์นี่ฮะก็ยิงไปเลยปัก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 ไงโอ้ยแรง น้องยิงแรงมากฮะถ้าเป็น PVE บอกเลยว่าเทพเจ้าจริงๆเนี่ยผมก็นั่นแหละเนี่ยมาดูกันว่า damage จะใครจะเยอะกว่ากันระหว่าง sniper กับปืนกลหนักนะครับผม แต่ปืนกลหนัก ก็มีโอกาสสูงนะที่จะ damage สูงพอๆกันเลยนะผมเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นปืนกลหนักเนี่ย มันอยู่ back ใช่ไหมแล้วมันยิงได้เรื่อยๆฮะแล้วมันแรงมากๆนะ คือสูสีกับ sniper เลยทีเดียวครับผม แล้วก็ sniper มันจะเป็นประเภทที่แบบว่าค่อยๆ burst ตุ้มแล้วก็ตุ้มแล้วก็ตุ้มนะผมดูดิตัวสีสเปรย์อะแรงมากเลยนะผมนะตัวน้องหัวแดงอะที่ผมจัดมานะโอ้ เหมือนฝั่งโน้นเขาใช้ skill ล่อฮะแต่เราไม่สนฮะเรามีฮินะยังไงล่ะฮินะยิงเข้าไป นะครับผมเรามีฮินะคนเดียวก็เพียงพอนะผมสำหรับกระสุนแดง ไป ตายได้แล้วตายได้แล้ว ไม่ตายเหรอ แพ้ทางก็ยิงปังปังอุ้ยแพ้ทางก็ยิง <laughs> โอเคไหนดู ไหนขอดู damage หน่อยสิอยากเห็น damage จัง damage ใครเยอะสุด ไหนดูสิ อุ้ยใกล้เคียงกันเลยนี่นา <laughs> ใกล้เคียงกันเลยอ่ะท่านผู้ชมโอ้โห แต่ว่าตัวละครอีโอลีที่ผมปั้นไว้อ่ะอาวุธโหดกว่านะผมปั้นไปไกลกว่าแสดงว่าโอ้ ไอสีสเปรย์นี่แรงมากเลยเนี่ยโคตรแรงอ่ะแต่ก็5ดาวเท่ากันนะ ผมปั้นเอาไว้ไหนดูซิระบบอัพอาวุธเป็นยังไงไหนขอลองอัพหน่อยซิโอ้นี่ไงอ๋อ อัพเหมือนในนี้ทั่วไปเลยเหมือนตัวละครเลยนะผมก็ใช้สปริงมาอัพโอ้โห โอ้ชิ้นส่วนตัวละครเพิ่งมาปลด skill โอ้โห บ้าเอ้ยโคตรโหดเลยโอ้ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สำหรับแพทนี้ก็ผมก็อุ้ยน้องนมกล่องน่ารักมากนะครับผมแล้วก็น้องแม่ชีนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนผมDoYumMySTar ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย